เจ้าทำผิดกฎมนเทียนบาน โทษของเจ้า คือประหารชีวิต ท่านกรมวัง จะว่าอะไร
ขอเดชะ แม่นางจินดาธิดาออกพระลพบุรี ได้กระทำความผิดหนีออกจากวัง ตามกฎมนเทียนบาน ให้ฆ่าเสียพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันขอแก้ต่างเพคะ
ขอเดชะพระอาญามิพ้นเกล้า พนักงานฝ่ายในออกไปนอกวัง โดยไม่ได้รับพระบรมราชานุญาตถือว่าเป็นความผิดประหัน ไม่ต้องไต่สวนความวินัยแล้วพระเจ้าค่ะ
เจ้าจะว่าอะไรจินดา
หม่อมฉัน ได้ยินเขาโจษจันกันว่าที่พระปรางถล่มนั้นเป็นเหตุอาเพศ แต่หม่อมฉันไม่เชื่อเรื่องงมงายเพคะ หม่อมฉันจึงออกไปหาความจริงที่ทำไปทั้งหมดเนี่ย ก็เพราะจงรักภักดีโดยแท้เพคะ
ขอเดชะพระอาญามิพ้นเกล้า อันว่าความจงรักภักดีต่อพ่ออยู่หัวนั่นเรื่องหนึ่ง ทำผิดกฎมณเฑียรบาลก็อีกเรื่องหนึ่ง มิอาจหักลบกบล้างกันได้พระเจ้าค่ะ
เจ้าหมายความว่าอะไร พระโลกอาทิตย์
ข้าพระพุทธเจ้า ขอให้พระองค์ตัดสิน ให้แม่จินดา ได้รับโทษประหารชีวิตเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างสืบไปพระเจ้าค่ะ
เจ้าทำผิดกฎมนเทียนบาน โทษของเจ้า คือประหารชีวิต